ชุมชนบ้านโรงหวด เป็นแหล่งเครื่องปั้นดินเผาเก่าแก่ เดิมเรียกว่าบ้านท่าเกวียน เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี การปั้นดินเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ผู้ปั้นจะต้องใช้สมาธิ จินตนาการ เพื่อปั้นแต่งดินเหนียวที่หมุนอยู่บนแท่น ให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการ เป็นงานที่ทำด้วยมือล้วนๆ มีชิ้นเดียวในโลก ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจจะมาเรียนรู้การปั้นดินเผา ซึ่งเป็นกิจกรรมเบาๆ ที่มีเสน่ห์ซ่อนเร้นอยู่ในชุมชนท่องเที่ยว โอทอปนวัตวิถีบ้านโรงหวดกันค่ะ
ปั้นดินถิ่นวนวานสุขสำราญบ้านลงหวด หมู่บ้านลงหวดที่ได้ชื่อบ้านลงหวดก็เพราะเอาหวดตัวนี้ หวดเป็นหวดนึ่งข้าวเหนียวนะครับ